นะครับในการแก้ไขปัญหาของช่วงระหว่างก่อสร้าง แล้วก็การไปการจัดหา ต่อใกล้ๆทางเชื่อมของตัว รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินของรฟม
นะครับที่วินทุกท่านนะครับวันนี้ผู้ว่ากทมครับลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับร่วมกับผู้ว่ารฟมครับรถไฟฟ้ามหานครผู้การจราจรอยู่บนรถที่ที่มีการก่อสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่วันนี้ท่านผู้ว่าสุพรรณต้องลงพื้นที่ครับร่วมผู้ว่าการเทพมหานครนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนะครับท่านผู้ว่ารฟมนะครับ ครับครับ ก็จะได้มีท่านรองอดีตรองปลัดทวีศักดิ์นะครับอยู่แถวๆนี้
สี่ห้าเก้าหรือสี่เก้าห้านี่แหละแล้วก็สองตัวออก
ที่นี่นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มา ร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ตรวจสอบสภาพ สิ่งที่พึงประสงค์นะครับมีรฟมซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องงานโยธามีบริษัทเจ้าไทย นะครับซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการก่อสร้างและที่สำคัญ ก็มี ผู้บังคับการกองบังคับ